สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นั่นเอง ภารกิจที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า และ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวไปดู หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ก่อน ภารกิจที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ เอาชีวิตรอดให้ได้ เราจะเริ่มต้นด้วยตังค์พันห้า Poacher จะโจมตีใน สอง นาที เราจะได้เจอกับกองกำลัง Spearton ที่มาอย่างมหาศาล และเราสามารถ control unit ได้ทุกรูปแบบ โอเคครับผมเล่นแบบ insane ยากสุด ลองเล่นแบบไม่อัพ ไม่ซื้อไม่สกินก่อนนะครับไปะลุยกันเลย Survive the Night เอาชีวิตรอดนะครับ เราเจอ Poacher ใช่ไหม Poacher ต้องเจอคนเก็บ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> Poacher Poacher ต้องเจอจอมเวท จะไปเจอคนเก็บแร่อะไร อ่ะล่ะครับทีนี้เราก็ ก็คงเป็น Stick War เก็บแร่กันไป แล้วรอเขาโจมตีอย่างนี้เหรอ อุ้ย รอไม่ได้ครับ เขามากันแล้ว พี่เขามากันแล้ว รอไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้จอมเวทเราก็มีแล้วเหมือนกัน ลุยเลย ไม่ต้องรั้งรอ เดี๋ยวพี่แอมเอาจอมเวทสองตัวก็น่าจะพอนะ คำถามก็คือว่าเราจะมีเวลาสร้างทันหรือเปล่าครับ เพราะว่าเขาจะบุก Poacher จะบุกภายในสองนาที ตอนนี้นับถอยหลังไปกี่นาทีแล้วก็ไม่รู้เนี่ย เวลาน่าจะน้อยลงเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเกิดเขามีซอมบี้ Spearton มาแค่นี้เราก็น่าจะพอทำอะไรได้อยู่มั้ง โอ้โหมันจะเดินเข้ามาหาเราอะไรกันเยอะนักหนาครับ เราก็ต้องถ่วงเวลาให้คนเก็บแร่เราเก็บแร่ด้วยนะ ขาดอีกแค่สองร้อยเองนะครับ ร้อยหกสิบอะแค่นั้นอะขอแค่ร้อยหกสิบเราจะได้จอเวทอีกหนึ่งคน กลับเข้าบ้านเลยครับ น่าจะถึงแล้วล่ะ คิดว่านะ ถ้าไม่ถึงนี่เขินเลยนะ ถึงโอเค พอดีเป๊ะหนึ่งสองสองศูนย์ทีนี้เราก็ต้องพยายามฆ่าไอ้พวกนี้ให้ได้ใช่ไหม จอเวทเราเริ่มสร้างแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ซอมบี้ Spearton Dead Boss พี่ก็มาด้วยเหรอ โอ้โห ไหนไม่ไม่เห็นใน brief หน้าฉากบอกว่าไม่มีแค่มันมีแค่ Spearton ธรรมดาซอมบี้ Spearton เนี่ย Dead Boss มาจากไสครับ เอาแล้วไงทีนี้ แล้วเราต้องเจอ Poacher ด้วยนะ ผีพุ่งนะครับผม เดี๋ยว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 อย่าพึ่ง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 พี่อย่าพึ่งทำอะไรผมอย่าพึ่งกัดผมเดี๋ยวถอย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 ทุกคนถอยโอ้โหมากันละถอยไม่ได้แล้วครับต้องลุยแล้วครับนาทีนี้ บึ้มเข้าไปครับ บึ้มให้บึ้มให้มันตาย ตายกันไหมเอ่ยไม่ค่อยจะตายกันเท่าไหร่แล้วก็จอเวทเราโดนตีอยู่ด้วย เออตายกันละ ตายกันไหมตายครับผมยังยังยังเหลือนิดนึงอีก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 นิดนึงทุกคนกลับเข้าบ้านไปให้หมด แล้วล่อซอมบี้ Spearton มันออกมา ออกมามานี่อย่าตีบ้านเราอย่าซนอย่าดื้อเป็นเด็กดี เป็นเด็กดี เด็กดีโอเคมันเป็นเด็กดีครับทีนี้เราสั่งเพื่อนเรามาจัดการมันเลยลุมล้อมหน้าล้อมหลัง มาเดโอ้โหเฮ้ยมันตามแต่เราจริงๆว่ะเอออย่าตามแต่เราตามเพื่อนเราบ้าง ไม่ต้องตามเราแล้ว ตามเราเยอะเหลือเกิน โอ้โห เธอตามเพื่อนเราไปนั่นแหละ เราก็บึ้มเวสใส่หลังมันครับ ภารกิจนี้ก็คงประมาณนี้มั้ง ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย จังหวะไม่ดีก็แพ้ได้นะครับ เดี๋ยวจะเสก minion ออกมาก่อน ตีหลังมัน minion เออนั่นแหละ ตีดิ ยืนเฉยทำไม เออมันไปหาเพื่อนเราถอยลงนิดนึง เออกลับไปหาเพื่อนอีกคนนึงของเรา วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ครับยายายาไอ้นั่นก็ปล่อยเวทมาใส่เรา มันก็กระเด็นมาทางเราดิ บึชบึชโอเคครับ เดี๋ยวมันก็ตายครับ ใครเห็นก็ว่าตายลุมล้อมหน้าล้อมหลังเดี๋ยวมันก็ตาย ตาย ยังอีก ยังยืนได้อีก เลือดเท่าไหร่เนี่ย เลือดเป็นพันเลยมั้งเนี่ย บึช บึช โอเค สลับหน้าสลับหลังอยู่อย่างนี้ ทีนึง อีกทีนึง อีกทีนึง กลิ้ง เรียบร้อย จบ อุ้ย สี่นาทีเป๊ะเลย แบบ สี่จุดศูนย์ศูนย์ โอเค จบครับ หนึ่งแปดเก้า เอาชีวิตรอดข้ามคืน ต่อไปก็ หนึ่งเก้าศูนย์ ภารกิจที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอาชีวิตรอดจนกว่าพระอาทิตย์จะ ฮะ ซุ่มโจมตีเหรอ ซุ่มโจมตีตอนพระอาทิตย์ตกดินเหรอ ซอสวาดและแม่ทัพวรัตนาครับ วรัตนานี่คือใคร มันเป็นใคร แล้วก็เจอกับกองกำลังยูไนเต็ดทริปนะครับ เกาะกระดูกนั่น เอ้ยไม่ใช่เกาะเอ่อเกาะคนป่านั่นเอง เรา control unit ได้ทุกรูปแบบยกเว้นยักษ์นะครับ ซอสวาดและแม่ทัพวรัตนาเหรอ ไหนดูซิมันเป็นตัวยังไง และนี่คือเจ้าชายวรัตนา วรัตนาวัดหลังครับ แผนการของเราก็คือเอา Spearton ปาหอกใส่เจ้าชายให้ตายซะ เท่านั้นเท่านี้พอเจ้าชายตายปุ๊บ เราก็จะเอา Castle Archidon เรายิงหน้าซอสวาดเขานั่นเองครับ Castle Archidon เราก็มีกันอยู่แค่สร้างได้อย่างมากก็สี่คนนะ อยู่ที่ว่าปริมาณทหารเฝ้าเมืองของเรานั้นจะมากมายแค่ไหน ก็ต้องพยายามตั้งรับกันให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น Stick War เก็บแร่กันไปก่อนแล้วกัน ไปดูเจ้าชายวรัตหน้านิดหนึ่ง เขาคือซอสวาดตัวยักษ์ที่มี skin คนป่านะครับ อัพเต็มมาด้วยดูจากดาบก็รู้แล้ว โคตรโหดโคตรเถื่อนโดนตีเข้าไปทีหนึ่งนี่น่าจะดับดิ้น เราไม่น่าจะทน damage ได้ คงตีทีหนึ่งเป็นร้อยเลยล่ะ เดี๋ยวพอเขาบุกเข้ามานะครับ เราจะกลับเข้าบ้านกันให้หมด พี่อาร์มเลือกวิธีที่จะใช้เอาเอา Spearton ปาหอกใส่ ถ้าปาแล้วเขาตายช้าหรือไม่ตายเนี่ย มันก็อาจจะกลายเป็นว่าป้อมเราอาจจะแหกได้นะครับ ไปยั่วๆเขาหน่อยดีกว่า ไหนดูฟอร์มหน่อยดิเจ้าชาย โอ้โหเจ้าชายมาแล้วครับ เจ้าชาย เฮ้ย เจ้าชายมีการถอยหลังครับ ถ้าเจ้าชายถอยหลังแบบนี้ ยั่ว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 เขาไว้ ชึบ โอ้เจ้าชายไม่มาแล้วว่ะ เจ้าชายไม่มาก็ปาหอกใส่เลยครับผมจบจบกันไปดับดิ้น เรานะ เรานะดับ โอเค มาแล้วครับทีนี้จุก จุกยังไงก็ได้ ฟืบ โอเค ขึ้น ขึ้น ลง ลง โอเค จุกมุมนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อือหือตายครับเรานะตาย เอาละทีนี้ อาการน่าจะหนัก กลับบ้าน จุกไป มานี่มาหาเรานี่มาหาเรานี่มาหาเรานี่มาหาเออมาหาเรานี่ นั่นแหละ จุกยังไงดีครับจุกบนลงล่างแบบนี้ แล้วก็จุกล่างขึ้นบนแบบนี้ เราก็จะยิงธนูไม่ค่อยโดนเขาเลยนะน่ะ เออนั่นแหละชนะแบบนี้ก็ได้วะ ปาหอกใส่แล้วไม่ตายครับ ไอ้พวกนั้นก็ยิงช้าเหลือเกิน Castle Archidon เราเนี่ย มันมีกันกี่ตัวเนี่ยดูดอกธนู สี่ตัวนี่นะโอเคสี่ตัวก็โอเคอยู่ โอ้โหมันเริ่มแตกแถวแล้วครับแตกแถวมาดักเราครับ อย่านะอย่าตีเรานะ อย่านะครับ ตีมาเราตายนะครับ Castle Archidon ยิงให้มันโดน เออนั่นแหละ เราจุกสูงไปเหรอจุกต่ำหน่อยก็ได้อะ ยิงนั่นแหละหนึ่งสองสามสี่ห้าดอกโอเคพอได้ จุกขึ้นสูง เนี่ยต้องยิงโดนหลังมันอะถึงจะเจ็บ โอ้ย ลำบากลำบนเหลือเกิน Castle Archidon เรายิงไม่แรง ถ้าอัพ Castle Archidon มาสู้ก็คงจะโอเคอยู่ เขาก็พยายามจะตีเราเหมือนกันนะอ่านั่นแหละ โอเคโอเคดีที่มีแผนสำรองไว้ ถ้าเอาจอมเวทมานี่เราก็น่าจะเราน่าจะแพ้นะ น่าจะน่าจะเคลียร์ เขาไม่ทันนะครับ อะไรเพื่อนอย่ามาตีอะไรเราไร้สาระ แค่นี้เราก็เดินมาหน้าบ้าน แล้วก็ให้เขายิงโอเคเรียบร้อยสี่นาทีห้าวินาทีไอ้ตายแล้วสี่นาทีเป๊ะคราวนี้เลยมาห้าวินาทีครับอ่าเรียบร้อยหนึ่งร้อยเก้าสิบจบทีนี้ก็รอภารกิจถัดไปในสัปดาห์นี้แหละแต่ว่าพี่อาร์มก็คงทำลงสัปดาห์หน้าวันจันทร์เหมือนเดิม จริงๆน้องๆคงรู้แล้วแหละแต่พี่อาร์มก็จะย้ำอีกทีนึงว่าจะพยายามทำลงวันจันทร์นะครับในภารกิจแต่ละสัปดาห์เนาะคือประมาณว่าให้น้องไปเล่นให้เสร็จก่อนพี่อาร์มจะได้ถือว่าไม่ spoil แล้วกันประมาณนั้น เฮ้ยผมประมาณนั้นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน Stick War Legacy เล่นแบบไม่รู้จักจบตายคืนที่เท่าไหร่ละแปดอ่าเจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบเนาะสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแลถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม